เอาละครับ เสร็จแล้วครับ โอเค
ไม่เจ็บเลยค่ะ จริงๆ อันนี้จริงๆ คือแบบจริงๆเหมาะแบบกับคนที่แบบขี้กลัวมากๆเลยอะจริงๆ เพราะว่าแบบมันมันไม่ได้รู้สึกเจ็บเลยอะค่ะ
มันไม่มีดั้งอะค่ะ อาจจะแบบเหมือนอยากให้มีมิติมากขึ้นกว่านี้ แต่ก็ไม่อยากให้แบบเป็นแท่งแบบ เป็นแท่งเหมือนซิลิโคนยัดเข้าไปเลย ไม่อยากแบบดูแบบโด่งมากเกินไปก็เลยมาปรึกษา แล้วก็เรื่องของโหงวเฮ้งด้วยอะค่ะ
ครับ ตอนนี้เราเตรียมไขมันนะครับ ไขมันนี่ก็จะเป็น เป็นก้อนๆนะ เป็นก้อนๆเนี่ย เราพร้อมที่จะ นำมาใส่เข้าไปใน ในโพรง ในโพรง เอ่อ ใต้ผิวหนัง แล้วเราเสริมมาแค่นี้พอ เพราะว่าตรงนี้โงเ่เฮงดีแล้ว อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเยื่อ เยื่อเทียมนะครับ ซึ่งจะเป็น ส่วนสำคัญอันหนึ่งที่จะช่วยให้โครงสร้างของไขมันและ เอ่อ ตัวเนื้อเยื่อเทียมเนี่ยประกบไปด้วยกัน นะครับ อันนี้จะทำให้ เอ่อ โครงสร้างของจมูกที่ เอ่อ เราปั้นขึ้นมาด้วยวัตถุที่เป็นชิ้นเล็กๆเนี่ย มันจะเนียนมากกว่าการใช้ซิลิโคนนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ เอา ปลายแหลมๆเนี่ยนะครับ เจาะ เจาะให้มีช่องเล็กๆ ประมาณเซนเดียวนะครับ ไม่ได้ทำอะไรใหญ่โต แล้วก็ เราก็เปิดช่อง เล็กๆนะครับ อ่า เพื่อ เพื่อให้ ให้มี เอ่อ เป็น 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 เป็นโพรงนะครับ เป็นโพรง เพื่อให้เนื้อเยื่อมันเข้าไปได้นะครับ เป็นเนื้อเยื่อไขมันกับ กับเนื้อเยื่อ เอ่อ เทียม ตอนนี้เราจะใช้ทั้งสองตัว ดันให้จมูกเนี่ยมันขึ้นมาตรงโคนเนี่ยนะครับ เรา เราไม่ ไม่เน้นเรื่องการใช้ซิลิโคน เราใช้วัสดุ ของที่ ที่มีอยู่ในตัวเอง เราก็ปั้นขึ้นมา นี่เราก็ปั้นขึ้นมาได้แล้วนะครับ เยื่อเทียมนะครับ เยื่อเทียมเนี่ยมัน มันจะ ละลายได้ แต่ก่อนจะละลายเนี่ย มันจะสร้างเนื้อเยื่อ ขึ้นมาในร่างกาย ให้บางส่วนนะครับ เป็น ตัวกระตุ้น โดยเฉพาะ เราเอามาผสมผสานกับการใช้ไขมัน ดังนั้นเนื้อเยื่อตัวนี้จะเป็นเนื้อเยื่อเทียม เราก็ใส่เข้าไปได้นะครับ ก็สอดใส่เข้าไป อันนี้ใส่เนื้อเยื่อเข้าไปก่อนนะครับ ทีนี้มัน มัน มันก็จะอยู่ รองรับนะ เพื่อเสริมไม่ต้องใช้กระดูกอ่อนไม่ต้องใช้ แต่ว่าเรา เรามีไขมันเราก็เอาไขมันมาใช้ต่อ เป็นไขมันนะครับ นี่ก็เป็นเยื่อเทียมนะครับ เนี่ยเห็นปนๆกันอยู่ เราก็เสริมมาที่ตรงปลายหน่อย จมูกทรงพวกนี้ก็จะเป็นทรงธรรมชาติจะไม่แหลม คนที่นิยมแหลมต้องเราก็ต้องเอาซิลิโคนเข้ามาช่วยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เราใส่ไขมันเข้าไปเต็มละ เราก็เอาเยื่อเทียมเนี่ย เติมเข้าไปอีกนะ เติมให้ตรงปลายเนี่ย มันขึ้นมาอีก เราใช้วัสดุสองอย่างเนี่ยเป็นเป็นของดีทั้งนั้นนะ อันหนึ่งไขมันก็เป็นเนื้อเยื่อในตัวเราเอง อีกอย่างหนึ่งตัวเนื้อเยื่อเทียมก็เป็นเนื้อเยื่อสังเคราะห์ที่มันเหมือนเนื้อคน เลียนแบบเนื้อคน โอเคทีนี้เราก็ ทำการปิดรูนะ ทำการปิดรู อ้าวตอนนี้เราเย็บแค่สองเข็มเท่านั้นเองนะครับ นี่ทำเวลาทั้งหมดนี่ประมาณ เนี่ยใช้เวลาทำประมาณสิบนาทีเอง เอาละครับเสร็จแล้วครับโอเค เรียบร้อย
โอ้สวยเลย
สวยเลย สวยทันทีแล้วก็อันที่สำคัญก็คือว่ามันนิ่มอ่ะนิ่มหมดเลยนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มหมดเลยนะครับไม่เป็นแท่ง เราก็เช็ดสีที่เราวางไว้ออก อ้าวเรียบร้อยลืมตาหน่อยสิครับยิ้มหน่อยเจ็บไหม
ไม่เจ็บเลยค่ะ
มีปัญหาอะไรไหมมีอะไรจะเล่าให้ฟังไหม เอามีอะไรอยากพูดพูดเลย
ก็ ไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะมันเหมาะกับ คนที่แบบคือตอนแรกกลัวมากแล้วแบบ
จะทำไหม
ว่าจะเจ็บแต่แบบ
ไม่รู้สึกอะไรเลยครับ
ใช่คือเหมาะมากกับคนที่ขี้กลัวอย่างอย่างป้าอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเลย
เอากระจกมา
กระจกกระจกไม่ใช่
พอใจป่ะ
โอ้
ตรงปลายนี้ต้องตุมๆนั่งโงเ่เฮงดีเอาพูดมาซิว่าเจ็บไหมเจ็บ
พอใจค่ะ ค่ะ ไม่เจ็บเลยค่ะจริงๆอันนี้จริงๆคือแบบจริงๆเหมาะแบบกับคนที่แบบขี้กลัวมากๆเลยอะจริงๆเพราะว่าแบบมันมันไม่ได้รู้สึกเจ็บเลยอะค่ะ
ตอนนี้ให้ลุกเลยนะอ่า
โอ้ฝรั่งเลย
ดูสิ ดูหน้าตาหน่อยดิมันบวมช้ำไหม
ถือว่าถือเลย
เออสวยทันทีหน้าไม่บวมไม่ช้ำ
สวยเลยป่ะคะ ไม่รู้สึกเจ็บอะไรเลยอะค่ะ ลงจากเตียงได้เลยค่ะ แล้วก็แบบจริงๆไม่รู้สึกไม่รู้สึกเจ็บจริงๆเลยอะแล้วก็ เดินได้ด้วย
แล้วหนูเป็นลูกใครตอนเนี้ย
อะไรนะคะ
ตอนนี้เป็นลูกใคร
ลูกพ่อ ลูกพ่อ ลูกพ่อ
อ่ะโอเคมาฉีดยาหน่อย อันนี้ทำจมูกด้วยไขมันไปได้กี่วันนะ
สามวันค่ะ
สามวันเราก็ใส่ใส่พลาสเตอร์ปิดไว้เฉยๆนะ ตอนนี้เราแกะออกมันก็ไม่มีอะไรอะนะแกะปุ๊บนี่คือสภาพจมูกที่ใส่ไขมันนะครับมัน จะบวมตรงนี้นิดหน่อยเราต้องการโหงวเฮ้งเป็นหลัก เพราะฉะนั้นตอนนี้ ก็อยู่ในเกณฑ์ ปกติแล้วนะครับ
สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มารีวิว ทำจมูกไขมันนะคะ ด้วยไขมันตัวเอง ทำได้ประมาณ เอ่อ หนึ่งเดือนกับอีก สิบกว่าวันได้นะคะ ก็เห็นว่าธรรมชาติชอบมากๆเลย ค่ะ เข้ากับหน้ามากๆค่ะ